สวัสดีค่ะทุกคนกลับพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่เดชครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดทักษะภาษาป สี่ เล่มใหม่นะคะ ในหน้าที่ เจ็ด นั่นเอง หน้าที่ เจ็ด ในวันนี้ก็จะมี สอง ข้อด้วยกันคือข้อ สอง แล้วก็ข้อ สาม ก่อนอื่นเลยเราไปดูกันที่ข้อที่ สอง กันก่อนเลยนะคะ ข้อที่ สอง ในโจทย์เขาบอกว่าให้เราเขียนชื่อผักสมุนไพรนะเขียนชื่อผักพืชผักสมุนไพรแล้วก็บอกมาตราตัวสะกดยังไงไปดูตัวอย่างกันเขายกตัวอย่างมาคือคำว่าผักกาดผักกาดนะคะผักกาดเนี่ยเป็นยังไงคำว่าผักคือกอไก่สะกดคำว่ากาดคือดอเด็กสะกดเพราะฉะนั้นเป็นมาตราตัวสะกดแม่กกและแม่กดตามลำดับแบบนี้พอจะเข้าใจใช่ไหมคะก็คือเรามาแยกแต่ละพยางค์ว่าเอ๊ะเขาใช้มาตราตัวสะกดมาตราไหนบ้างนะคะอายกตัวอย่างเช่นเจอคำนี้ละกันนะคะอ่ะ เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งใช่ไหมส้มโอส้มโอตัวอะไรสะกดคำว่าส้มกับคำว่าโอส้มคือมอม้าแล้วโอล่ะโอไม่มีตัวสะกดจัดเป็นแม่ไหนจัดเป็นแม่กอกานั่นเองนะคะคำว่าส้มเป็นแม่กลมแล้วคำว่าโอคือแม่กอกากอกาเวลาเขียนเว้นด้วยนะคะกอแล้วก็เว้นนิดนึงแล้วก็เป็นกานะต่อมานะคะคำที่สองคำที่สองอ่ะเป็นสมุนไพรเป็นพืชเป็นผักนะคะที่กินใบใช่ไหมเรารู้จักกันไปแล้วในหน้าก่อนหน้านี้นะคะคือใบขี้เหล็กนั่นเองคำว่าขี้กับคำว่าเหล็กคำว่าขี้มีตัวสะกดไหมไม่มีใช่ไหมขออีขีไม้โทขี้ไปเลยแปลว่าไม่มีตัวสะกดเป็นมาตราแม่กอกาส่วนคำว่าเหล็กเหล็กตัวอะไรสะกดอยู่เรามองเห็นใครเป็นตัวสะกดกอไก่เป็นตัวสะกดอยู่เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นมาตราแม่กกนั่นเองนะคะต่อมาข้อที่สามคำที่สามนะคะก็จะเป็นคำว่า ดอกแค ดอกแคก็เป็นผักชนิดหนึ่งเหมือนกันคำว่าดอกกับคำว่าแคแยกกันออกมาคำว่าดอกทุกคนเห็นตัวอะไรสะกดอยู่กอไก่สะกดอยู่เพราะฉะนั้นต้องเป็นอะไรคะแม่กกแน่นอนส่วนคำว่าแคคอแอแคมีตัวสะกดไหมไม่มีแปลว่าเป็นอะไรคะแม่กอกา เรียบร้อยตามลำดับเลยไหม ง่ายๆนะคะต่อมาคำที่สี่พี่เจ้าเป็นคำว่าใบยอค่ะ ใบ ยอบอไอใบยออยอเนี่ยแหละใบยอบอไอใบเป็นไงคะมีตัวสะกดไหมไม่มีไม่มีก็เป็นกอกายออยอมีตัวสะกดไหมไม่มีก็เป็นกอกาเช่นเดียวกันนะคะเหมือนเดิมเลยนะต่อมาคำที่ห้าเอาเป็นคำนี้นะคะ สะเดา มีใครเขียนไม่ทันก็กด stop ไปก่อนนะคะกดหยุดไว้ก่อนสะเดาซออะสะพี่ถามหน่อยมีตัวสะกดไหมไม่มีถ้าไม่มีอีกเป็นไงคะก็เป็นแม่กอกาเหมือนเดิมเดาละเดาสระเอาดอเอาเดาไม่มีตัวสะกดเหมือนกันก็เป็นแม่ กอกานี่ตอนนี้เรารู้แล้วถ้าไม่มีตัวสะกดเมื่อไหร่ถือว่าเป็นแม่กอกาเมื่อนั้นโอเคไหมคะโอเคนะปึ๊บตามมาในคำที่หกเป็นคำว่าขิงค่ะ ขิงดูซิตัวอะไรสะกดอยู่งองูงองูสะกดแปลว่าเป็นแม่ไหนคะ แม่กงใช่ไหมกอไก่งองูไงแม่กงนี่ นะคะงองูเป็นตัวสะกดได้ตัวเดียวต่อมานะคะเป็นคำนี้ค่ะมีขิงไม่เอาคำว่าขานะจะเป็นคำว่าขมิ้นมีใครเคยเห็นขมิ้นบ้างนะคะขมิ้นเนี่ยมันมีสองพยางค์ใช่ไหมคือขะคำหนึ่งกับมิ้นอีกคำหนึ่งขมิ้นเนี่ยนะคะอ่ะพี่ถามหน่อยขะใช่ไหมขะมันไม่มีตัวสะกดเพราะฉะนั้นเป็นยังไงคะก็ต้องเป็นแม่กอกา แล้วคำว่ามิ้นเราเห็นตัวอะไรอยู่ นอหนูใช่ไหมนอหนูก็แปลว่าต้องเป็นมาตราไหนคะแม่กลถูกไหมแม่กลนะคะต่อมาในคำที่แปดใบมะกรูด อ่ะสมุนไพรต่อมาคือใบ มะกรูดนั่นเองใบบอไอใบบอไอใบไม่มีตัวสะกดแปลว่าเป็นอะไรกอกา คำว่ามะเหมือนกันมออะมะมออะมะมีตัวสะกดไหมไม่มีไม่มีตัวสะกดเป็นตัวอะไรเป็นแม่มาตราไหนก็จะก็จะต้องเป็นมาตราแม่กอกานะคะตามมาด้วยคำสุดท้ายคำสุดท้ายทีนี้มีตัวสะกดแล้วนะคะกรูดตัวอะไรสะกดอยู่ดอเด็กดอเด็กสะกดอยู่เพราะฉะนั้นเป็นแม่ กด นั่นเองโอเคนะคะทีนี้ต่อมาข้อที่เก้าคำที่เก้านะคะเราจะเอาเป็นคำว่าหญ้าหนวดแมวเออมีใครเคยได้ยินบ้างหญ้าหนวดแมวถึงไม่เคยได้ยินแต่เราก็ต้องอ่านผ่านมาใช่ไหมในเรื่องผักสมุนไพรใบหญ้ามีคุณค่าทั้งนั้นนะคะที่เราอ่านมาแล้วเอามาตอบกันเนี่ยแหละนะคะหญ้าหนวดแมวหญ้าโยอายาหอนำยออ่านว่าโยโยอายาหยาไม่เอกหยาอย่าไม่โทย่าเออแบบนี้ถึงถึงจะถูกต้องเนาะ ไม่เอกไม่โทย่าเนี่ยนะคะมีตัวสะกดไหมไม่มีนะคะสระอาเฉยๆก็ฉะนั้นก็เป็นแม่กอกาคำว่าหญ้าเป็นแม่กอกา หนวด หนวดเป็นตัวอะไรสะกดอยู่ดอเด็กสะกดอยู่เพราะฉะนั้นเป็นอะไรแม่กดไง ต่อมาคำว่าแมวค่ะแมวเห็นว่าแหวนใช่ไหมว่าแหวนเป็นแม่ไหนล่ะว่าแหวนเป็นแม่เกิลออกเสียงพร้อมกันนะคะแม่เกิลโอเคต่อมาคำที่สิบคำที่สิบเอาเป็นคำนี้นะคะยาวที่สุดฟ้าทะลายโจร ฟ้าทลายโจรนั่นเองดูไปทีละอันคำว่าฟ้าฟออาฟ้าฟ้าไม่เอกฟ้าฟ้าไม่โทฟ้ามีตัวสะกดไหมไม่มีเพราะฉะนั้นก็จะเป็นแม่กอกานะคะปึ๊บทีนี้คำว่าทะล่ะทะทออะทะฟ้าทะอ่าทะก็ไม่มีตัวสะกดก็เป็นกอกา ลายทีเนี้ยคำว่าลายคำว่าลายเนี่ยตรงเนี้ยมันมียอยักษ์เป็นตัวสะกดเพราะฉะนั้นเป็นแม่แม่ไหนเอ่ยแม่เกยนะคะแม่เกยนะ แล้วก็คำสุดท้ายคือคำว่าโจรใช่ไหมโจรเมื่อกี้คือก่อนหน้านี้เราทำไปแล้วนะคะโจรรอเรือสะกดก็จะเป็นแม่ กลนั่นเองโอเคไหมโอเคนะคะทีนี้ลงมาดูข้างล่างค่ะพร้อมกันในข้อที่สามให้เราเติมตัวสะกดให้ถูกต้อง เติมตัวสะกดให้ถูกต้อง เดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนสีเป็นสีแจ๊บๆสีส้มเลยแล้วกันนะคะ ตัวสะกดให้ถูกต้องนะ อันแรกชวนอะไรดี ชวนมีชวนอะไรได้บ้าง ชวนถ้าใส่บอใบไม้ไปได้ไหมไม่ได้นะคะ ใส่เป็นนอหนูไปถึงจะถูกนะ ชวนชื่นนั่นเองนะคะ ชวนชื่นนะ โอเคนะ ต่อไปนะคะ อา พออา แล้วใส่อะไรไปถึงจะถูกคะ คำนี้แปลว่าป่วยใช้กับพระสงฆ์ อาอะไรเอ่ย อาพาธนั่นเอง อาพาธ และอันต่อมา อิริยาบถ คำต่อมานะคะ คำที่สามก็คือ อิริยา ทุกคนลองเดาซิว่าคำต่อไปจะออกเสียงว่าไง อิริยาบถ อิริยาบถ บทใช้ดอเด็กได้ไหม ไม่ได้นะคะ อิริยาบถใช้ตัวอะไรสะกด ใช้ถอถุงสะกดนะคะ ต่อมาสามา สามาละเหลืออันสุดท้ายนะคะ ใครอ่านว่าสามารถอยู่ไม่ได้นะคะ อ่านว่าสามารถนั่นเองนะคะ สามารถนะ แต่ว่าไม่ใช่สาแต่เขียนว่าสามารถแต่เวลาอ่านอ่านว่าสามารถนะคะ ต่อมาลงมาดูคำข้างล่างตรงนี้ จุดๆๆมัคคุเทศก์หรือเปล่าใช่ไหมใช่นะคะ เราอ่านมาแล้วเราต้องคุ้นแน่นอนสิมัคคุเทศก์ แล้วคำว่ามัคต้องใช้ตัวอะไรเป็นตัวสะกด มัคออกเสียงแม่กก เป็นอะไรได้บ้างกอไก่ ขอไข่ ขอควาย และคอระฆัง ตัดทิ้งเลย อันนี้ เหลือกอไก่กับคอควายใครจำได้บ้างมัคคุเทศก์เขียนยังไง ใช้คอควายนะคะ ถึงจะถูกต้องนะ ต่อมานี้เป็นอาหารที่มีแต่พืชผักใช่ไหมนิยามของเขาคืออาหารที่มีแต่พืชมีแต่ผัก มันเรียกว่าอาหารอะไรเอ่ย อาหารมังสวิรัติใช่ไหมคะ มังสวิรัติมังเนี่ยไม่ยาก แต่สวิแล้วคำว่ารัตเขียนยังไงเอ่ย ต่อเต่าตามด้วยสระอิอย่าลืมนะคะ มังสวิรัติ เป็นต่อเต่าแล้วก็มีสระอิด้วย ต่อมามง มงอะไร มงแท้แท้มงไม่ใช่ มงกุฎ มงกุฎ มงกุฎใช้ตัวอะไรสะกดเอ่ย มงกุฎคำว่ากุฎเนี่ยมันอยู่ในแม่กฎ ตัวสะกดมากกว่าสิบตัว มากกว่าสิบตัวนะคะ สิบกว่าตัวเลยนะ แล้วตัวอะไรเป็นตัวสะกด เฉลยก็คือ ดอชะดา ดอชะดากี่หยัก หยักเดียวลงมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนตลบเลยนะคะ ดอชะดา เหมือนกันกับคำว่ากฎหมาย กฎหมายนะคะ กฎหมาย กฎเกณฑ์ กฎกติกา กฎอะไรก็แล้วแต่ยกเว้นปรากฏใช้ดอชฎา ถ้าเป็นคำว่าปรากฏ เราจะใช้เป็นตอปะตักสองหยักแบบนี้ โอเคไหม แต่ถ้าเป็นกฎหมาย กฎเกณฑ์ กฎกติกา กฎ กฎการแข่งขัน กฎมารยาทอะไรสักอย่างแบบเนี้ย อันเนี้ยจะใช้เป็นดอชฎานะคะ เข้าใจตามนั้นนะ ต่อมานะคะ อันนี้ก็มี <laughs> เขาเว้นมาให้แบบเนี้ย ใส่อะไรเข้าไปถึงจะเป็นคำที่มันถูกต้องล่ะคะพี่ เราจะใส่เป็นนอนหนูค่ะ ตามมาด้วยก้อนอะไรที่ลอยอยู่บนฟ้า ใครตอบว่าก้อนสำลี ใครตอบก้อนหินไม่ใช่นะ ก้อนเมฆนะคะ แบบนี้โอเคไหม โอเค ต่อมาอันเนี้ยไม่ยากเลยนะคะ เป็นอาชีพอาชีพหนึ่งเป็นหมอที่รักษาสัตว์เขาจะเรียกว่าอะไรเอ่ย สัตวแพทย์ค่ะ เป็นต่อเต่า สัตวแพทย์โอเคโอเคต่อมาคำนี้หมายถึงการประหยัดอดออม อ่าการประหยัดอดออมนะคะออกเสียงว่าอะไรมัธยัสถ์นะคะเป็นทอทงแล้วค่อยเป็นสอเสือมัธยัสถ์โอเคเนาะโอเคต่อมาค่ะคำสุดท้ายประดิษฐ์ประดอยปกติแล้วเวลาเราเขียนประดิษฐ์ก็คือสิ่งประดิษฐ์เอ่ยอะไรเอ่ยใช่ไหมเราจะเขียนประดิษฐ์ที่เป็นดิษฐ์แบบนี้ตามด้วยตัวสะกดคือสอฤษีและมีถอฐานการันแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ไม่ได้พูดว่าประดิษฐ์แต่เราพูดว่าประดิษฐ์ประดอยให้คำว่าประดิษฐ์เนี่ยใช้ดอเด็กเท่านั้นไม่ต้องเขียนประดิษฐ์แบบนี้ถ้าใครเขียนประดิษฐ์ในการเขียนประดิษฐ์ประดอยแบบนี้ถือว่าผิดคือประดิษฐ์แบบนี้ ใช้ยังไงใช้ในกรณีที่พูดคำว่าประดิษฐ์อย่างเดียวแต่ถ้าประดิษฐ์ประดอยให้ใช้ดอเด็กนะคะตามมาด้วยประดอยเนี่ยไม่ยากยอยักษ์อยู่แล้วนะคะโอเคไหมใช้ในสองกรณีนะคะประดิษฐ์ประดอยดิษฐ์จะใช้ดอเด็กแต่ถ้าเป็นประดิษฐ์แบบนั้นจะใช้เป็นสอหรือสีสะกดแล้วก็ตามด้วยถอฐานการันนะคะโอเควันนี้ในหน้าที่เจ็ดมีสองข้อข้อสองแล้วก็ข้อสามไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่แปดนะคะใน อี พี ต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย